อ๋อ ฟอร์ดไม่เสียซะหน่อยใช่ไหม อ๋อ ฟอร์ดแค่ทำงานเฉยๆ
แม่มานั่ง
โอ้ ร้อน โอ้ แม่นั่ง เดี๋ยวแม่ตัวใหญ่ เดี๋ยวฟอร์ดพังเลย <laughs> ใช่ เซ็งลองนั่งดูสิ พังไหม ระวังพังนะ <laughs> โอ้ย มันไม่สวยแล้ว ดึงให้สวยๆ มันเบี้ยวแล้ว ทำได้ยัง ทำให้สวยๆ เลยนะ ทำให้สวยๆ เลยนะ สวยมากเลย โอ้ สวยแล้ว เซ็งทำอะไรอ่ะ โอ้ เอาไปคลุมไอ้เป็ดเหรอ โอ้ คลุมไอ้เป็ดฟอร์ดใช่ไหม คลุมให้มันเป็นยังไงอะลูก อุ้ย อ๋อ ติ๊ติ๊ มันไว้ได้เหรอ พอไว้ไหมอ่ะ
มันยังไม่ว่าง มันยังไม่ว่าง
<laughs> ทำอะไรอย่างนั้นอ่ะ โอ้โห โอ้โห ทำอะไรอย่างนั้นอ่ะ
แล้วเราจะทำยังไงดี Help me!
โอ้ แตกแล้ว
โอ้ย ฟอร์ด ตาฟอร์ดอะ ตาฟอร์ดนี่แตกเลยอะ ตาฟอร์ดนี่แตกเลย เฮ้ย ตาฟอร์ดแตกเลย
เอาฟอร์ดออกมาแล้วเหรอ
แม่ระวังโดนแม่
ครับ เราจะเอาฟอร์ดไปไว้ไหนอ่ะ เอาไปไว้ในห้องครัวไป ไป เอาไปนอนไป เอาฟอร์ดไปนอนไป ไป โอ้ กำลังไปเปิดฝากระโปรงใช่ไหม เปิดได้ไหม มีน้ำมันไหม
น้ำมันตกมานี่แล้ว
โอ้ น้ำมันไหลเลยใช่ไหม ดูสิ โอ้ จริงด้วย เดี๋ยวต้องไปเช็ดน้ำมันใช่ไหม
ใช่ เราต้องไปเช็ดน้ำมัน
ไปเอาผ้าสีเหลืองตรงนั้นมาเช็ดสิ
ใช่
เออ ไปเอาผ้าสีเหลืองมาเช็ดน้ำมันสิ ผ้าสีเหลืองที่อยู่ข้างบนซิงค์อ่ะ เออ ที่น้ำดื่มอ่ะ ที่ประตูห้องน้ำอ่ะ สีเหลืองๆ อ่ะ เนี่ยไม่ใช่ เนี่ยข้างบน ข้างบน สีเหลืองนั่นน่ะ ที่พับไว้ข้างบนขวดน้ำอ่ะ ขวดน้ำโน่น ไม่ใช่ตรงนั้น ขวดน้ำที่อยู่หน้าห้องน้ำอ่ะ ตรงนั้นน่ะ ขวดน้ำนั่นน่ะ อยู่ข้างบน ข้างบน ข้างบน ข้างบนแม่เอาพับไว้ตรงนั้นน่ะ เห็นไหม ตรงนั้นน่ะ ที่อยู่ที่ขวดสีน้ำฟ้าๆ น่ะ ไม่ใช่ ขวดน้ำสีฟ้าๆ ตรงนู้น เออ อันนั้นแหละ ไป เช็ดเลย ทำไม